ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้นำเอา เหล็กน้ำพีนะครับ อันนี้ข้าวตอกพระร่วงนะครับตอกพระร่วงเม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้เป็นเหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีจาก บ่อน้ำพีนะครับ ได้มานานแล้ว ก้อนใหญ่นะครับ ก้อนใหญ่มากครับ ดูมือครับ เหล็กน้ำพีนี้ แม่เหล็กจะดูดติดหรือเปล่า แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่ข้าวตอกพระร่วงก็แม่เหล็กก็ดูดติดนะครับ มันจะงอกได้แบบเหล็กไหลเยอะไหมนะครับ ดูครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ ถ้าขยายดูเนื้อนะครับ มันจะงอกครับงอกเหล็กงอกขึ้นมาเป็นเม็ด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 นะครับ เป็นยงยงเป็นเม็ด เนี่ยครับแม่เหล็กดูดติดครับ นี่ข้าวตอกพระร่วงก็ติดครับเนี่ย เดี๋ยวลองขยายดูเนื้อนะครับ จะเห็น นี่ครับนี่เหล็กน้ำพีของแท้นะครับ ผมได้มา เก็บรักษาไว้ดูครับ เนื้อจะงอกแบบนี้นะครับ เห็นปะเป็นเม็ดนะครับ นะครับ นี่เขาเรียกว่าเหล็กน้ำพี วาวหนักมากนะครับ ครับดู เหล็กจะงอกเป็นเม็ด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 คล้ายๆดอกกระหล่ำ ครับ นี่เหล็กน้ำพีจากบ่อน้ำพีนะครับ ก้อนใหญ่นะครับ ทุกวันนี้เอาไม่ได้แล้วครับ ต้องใช้เบ็ดตกครับ ก้อนใหญ่ขนาดนี้ไม่มีนะครับ ทีนี้ข้าวตอกพระร่วงครับข้าวตอกพระร่วง ก็เหมือน สีก็เหมือนเหล็กน้ำพีเหมือนกันข้าวตอกพระร่วงพุทธคุณ แรงมากครับ ผมมีหลายก้อนนะครับ ประมาณเป็นเกือบ 40-50 ก้อนนะครับตอกพระร่วง ก็เขาถือว่าเป็นเหล็กไหลเหมือนกัน ก็ใครมีข้าวตอกพระร่วง ก็พุทธคุณเหมือนดังมีพระร่วงหลังนางปืนเหมือนกันครับ อย่างเดียวกันครับ แก้ <coughs> สารพิษได้พิษได้ทุกอย่างครับ งูกัดอะไรไปทำน้ำมนต์แช่ แล้วก็ไปพอกปากแผล คนที่เขาได้ไปเขาทำแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ บางคนก็เจ็บป่วยไปอธิษฐาน กินน้ำทานน้ำ ก็หายนะครับ พระธุดงค์เขาพกติดตัวไปบางทีปวดท้องท้องเสีย เขาเอาเหล็กน้ำพริกเอาเหล็กเขาตอกพระร่วงนะครับตอกพระร่วง ไปแช่น้ำอธิษฐาน ทำน้ำมนต์เขากินเขาก็หายจากเจ็บป่วยอาการเจ็บป่วยอาพาธ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ประสบการณ์มีมากเรื่อง คงประพันธ์ ชาตรีปืนยิงฟันแทง ไม่เข้า <coughs> ปืนยิงไม่ออกนะครับ มีประวัติเคยเล่าขานกันมาว่ามีชาวบ้านครอบครัวหนึ่ง ถูกโจรปล้นนะครับถูกโจรปล้น ปืนยิงไม่ออก ชาวบ้านเขามีแค่มีดพร้าธรรมดาก็สามารถสู้กับโจรได้เพราะปืนยิงไม่ออก ข้าวตอกพระร่วงนะครับพุทธคุณ มากมายมหาศาล ดังก้อนนี้ก็ฉายาเหล็กน้ำพี้ก็ใครๆก็รู้อยู่ที่ส่วนมากเขาจะนำไป ใช้เป็นมวลสารใส่ในพระเครื่อง หลายชนิดนะพระหลายเกจิอาจารย์ที่นำไปใส่มวลสารเหล็กน้ำพี้ เนี่ยก้อนจริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับในของแท้นะครับ ของแท้ ผมก็มีเม็ดเดียวที่แรกเม็ดเล็กๆน้อยๆมีเยอะขนาดเม็ดถั่วเขียวถั่วเหลืองอะไรนะ ต้องใช้เบ็ดตกที่บ่อ 200,000 คันหรือบ่อน้ำพี้นะครับต้องใช้เบ็ดตกเอา ใช้ไปตกเอาแม่เหล็กไปดูดติดมาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เขาไม่ให้ไปขุดนะครับแต่เขาจะกั้นไว้ สุดยอดนะครับสุดยอดของเหล็กน้ำพี้ส่วนมากผมไปไหนมาไหนผมจะติดตัวผมประจำ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ นี้กราบขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ